บัดนี้ ก็
หวัดดีคนดูเก้าคน
สาเหตุก็เกิดจากทางพู้นล่ะก่อน เพราะว่ามัน มันคิดจั่งใดมันคิดบ่ดีแล้ว
บ้านเจ้าฝนตกบ่
บัดนี้ก็เกิดเกิดความเครียดติดกันไปแล้วบัดนี้
บ่ตก
บัดทางนั้นก็สิคิดไปอีกเดะบัดนี้ มึงมีอคติกับกูก็สิว่าไปอีกเดะบัดนี้ ธรรมแท้เจ้าของสร้างสร้างขึ้นมาก่อนบัดนี้ บัดสิมาคิดตามภายหลังเดะบัดนี้
ผมกดติดตามแล้วครับ
แต่สิมาให้ความคิดไปทางนี้แหน่อีกเดะบัดนี้
บ้านผมคือตก ก็อยู่นี่ไม่ตกไง
บัดความเจ้าของผิดบ่คิดพ้อเดะบัดความเจ้าของเป็นน่ะบ่คิดพ้อเดะคน บัดพอทางนี้มีจุดแหน่เล็กน้อยบัดนำเลยเดะบัด เห็นบ่มื้อนั้นมันยังว่าเดะ อ่านคันคนบ่อยากมาแล้วสิไปบังคับอิหยังมันยังเว้ามาอีกแง่มาอีก
อยู่หน้าค่ำหน่อย ตุกครับอะไรคือตุก
ทั้งทั้งที่เจ้าของนั่นเดะเป็นคนผิดน่ะ
อะไรคือตุ๊ก
สาเหตุน่ะบ่รู้เดะนั่นว่าเจ้าของผิดน่ะ
อะไรคือตุ๊กครับ อะไรคือตุ๊กครับอ่ะฮะ ไม่รู้จักอ่ะ หวัดดีจ้า เศรษฐพงษ์เศรษฐอะไรอ่ะเศรษฐพงษ์ไหมชื่อเศรษฐพงษ์ไหม
บ่กล้าเว้า เว้าไปมันสิไปหาโพดเนาะ อันกูเว้านี่มัน
หวัดดีพี่
คักโพดแล้วล่ะกูเว้า
หวัดดีครับ เออวันนั้นไลฟ์อยู่ดีๆแล้วไลฟ์บินอ่ะก็เลยได้ลงเลย
มันบ่รู้ มันบ่รู้
ตอนนี้ไลฟ์ได้แล้วแล้วเราก็จะไม่พูดคำนั้นออกไปเด็ดขาด เดี๋ยวไลฟ์บินอีก
คือมันบ่รู้ติว่าบ่ให้ไปนำ มันบ่รู้ติว่ามันคิดแนวใด
สวัสดีคนดูสิบคนด้วย
คันลองเว้าให้มันเข้าใจกระจ่างแจ้งเบิ่งเปียงมันสิว่าแนวใด มันบ่สอแล่นบ่
นั่งคุย
ตก
นั่งไลฟ์ติ๊กต็อกหาคนคุย
สองสนามเลย จั่งสิรู้
เหงาเว่อร์
นั่นแหล้ว
นั่งไลฟ์ติ๊กต็อกหาคนคุย เหงา มาก
นั่นล่ะ ก็เลยมันมันกู คันกูไปเว้าสู่อีดอนฟังนี่ อีดอนก็จักสิเข้าข้างไผบัดนี้
เข้ามาคุยกันเยอะๆเด้อ
แต่ว่ากูก็เว้าไปซื่อซื่อดอกว่าให้ไปทางพู้นละหลาย
เสียงเบามาก
แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นความเป็นจริง
หรอ แฟนพี่ไปไสล่ะครับ
อือ
เฮ้ย
มันสิไปเข้าข้างคือบ่ ผู้นี้ก็น้องเจ้าของคักคักเดะ พู้นมัน
เสียงเบาเหรอ
เป็นตาย้านอยู่แต่ห่างออกไปกับน้องอยู่เดะบาดทีนี้
เธอได้ยินเสียงเราเบาปะ
คันตามความจริงแล้วมันก็ต้องให้พ้อ มันก็ต้องเข้าข้างน้องเจ้าของสิได้หลายกว่า
เล่นเกม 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 สวัสดีครับคนสวย สวัสดีค่ะ
<laughs> แม่นแม่นบ่
แกเข้ามาแล้วฝากกดคอจอคอใจให้ด้วยนะ
นั่นล่ะกูก็เลยกูก็บ่เว้าล่ะกูกูกูก็บ่เว้ากูก็บ่เว้ากูก็พูดแต่กับมึงสองคนคำนี้ก็ได้ว่ากูบ่ไปเว้าสู่ผู้ใดฟังจักคนเลยล่ะอืม